ไฟเขียวแล้วนะก็517มาแล้วนะเครื่องกั้นลงเรียบร้อยนะ เนี่ยที่เมืองพลก็ถอดนะถอดหมดเลยนะไม่ได้ถูกลักหรือว่าอะไรนะผมว่าน่าจะมีคำสั่งให้ถอดออกนะ เพราะว่าเวลายื่นมือมานี่ มีโอกาสที่จะโดนเยอะเลยนะเพราะว่ามันใกล้กับรถไฟมากนะ เหล็กตรงนี้นะครับ มาแล้วครับขบวน517นะ ก็520ก็กลับไปแล้วนะ กลับไปช่วงบ่ายไปก่อน432ฮะตอนนี้ก็ผ่านภูเขาลาดไปแล้วนะ ออกโคราชไปแล้วนะ520แถมคืนนี้ก็มี519เองนะ วิ่งติดกันเลยนะ2วันนะ519แต่มาดู517ก่อนนะครับ ผ่านเมืองพลไปแล้วครับ517นะฮะ ช่วงนี้ปูนขายดีนะ วิ่ง2ขบวนเลยนะ รถปูนนะครับ